โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire และคนดูที่น่ารักทุกคนก่อนพี่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ด เอ็กซ์ เอ็ม แปด เหมือนเดิมนะทุกคนอัตราการเร่ง อัตราการยิงนะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเป็นลายไงนะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดูสกินปืนแล้วกันเดี๋ยวพี่จะมาแจก หนึ่งแจกชุดอันนี้นะทุกคนใครที่ไม่ได้ก็สามารถเข้ามาได้นะทุกคนเป็นชุดนักฟุตบอลนะทุกคนมันก็เข้ามานานแล้วทุกคน แต่พี่ไม่ขึ้นรูปนะ โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire และ คนดูที่น่ารักทุกคนก่อนเข้าไปรับชมคลิปฝากกด ไลค์กดติดตามช่องนี้กันด้วยแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาแจก โค้ดปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วก็ ชุด นักฟุตบอลนะทุกคน เดี๋ยวพี่พาไปดูเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะเติมเงินให้ หนึ่งร้อยบาทหรือได้ประมาณสามร้อยเพชรนะทุกคน ทุกคนก็สามารถเข้าไปสุ่มได้นะทุกคน เดี๋ยวพี่ทำคลิปสุ่มให้ดูนะทุกคนพี่ก็ยังไม่มีนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนใครที่อยากได้ก็ฟังกติกาดีนะ กดไลค์เพจตามชื่อช่องนี้และก็ ค่อยมาเม้น ยู ไอ ดี นะทุกคนพี่ก็ แจกจริงนะทุกคนไปดูคลิปก่อนๆพี่ได้จะมีน้องที่ได้แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าได้จริงๆนะทุกคนใครว่าพี่โม้พี่อะไรก็ ลองไปถามน้องคนที่ได้กันเองนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีแจกอะ หนวด ขาวนะทุกคนใครที่ยังไม่ได้หนวดนะทุกคน เท่นะทุกคนนี่เหมือนพี่นี่เห็นไหมเท่ไหมทุกคนว่า เดี๋ยวพี่ก็จะ ให้ประมาณคลิปนี้ประมาณสองรางวัลดีกว่านะทุกคน ใครที่ไม่ได้หนวด ก็ สามารถไปกดไลค์เพจแล้วก็ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะทุกคนกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยทุกคนเดี๋ยวพี่มาแจก แน่นอนเดี๋ยวพี่มาแจกให้ทุกคนเลยชุดหนวดเนี่ย ใครที่อยากได้นะครับหนวดขาว คิดว่าของแรงนะทุกคนก็เป็นประมาณนี้ก่อนพี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะทุกคนพี่ไปแล้วทุกคนอย่าลืมทำกิจกรรมให้ถูกต้องเดี๋ยวพี่จะเอาโค้ด เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไว้ข้างล่าง ใต้คอมเมนต์พี่เลยทุกคนโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย